ถ้าไม่มีอะไรกิน ข้าจะไล่กินคนแล้วนะ
แป๊บสิหนู ข้าน่ะจะทำBURGERสูตรในตำนาน ให้เจ้าได้ลิ้มรส
เฮ้ย ไม่ทันใจเลย เดี๋ยวจับกินให้หมดเลย
เดี๋ยวก่อนสิไอสัตว์ประหลาด รอบนี้เนี่ย แกได้กินสมใจอยากแน่ ผู้ผดุงความยุติธรรม นามของข้าคือ เกรทไซยาแมน
ข้าให้เวลาแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น ต้องได้กิน 50 ชิ้น
โอ้ย มันจะไปทันได้ไงกัน ฮึทันสิ ข้าจะบอกความลับให้ ก่อนอื่น ทำไมเจ้าถึงต้องใช้วิธีอะไรช้าๆแบบนั้นด้วย ฮะ วิธีอะไรที่ช้าเหรอ ก็ที่ลุงหั่นเนื้อทีละชิ้น แล้วนำมาเรียงเป็นแถว แล้วก็ค่อยเอาไปปั่น เพื่อบดมัน มันเสียเวลามากเลยนะ แล้วยังต้องเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆไปแช่ในช่องฟิตเป็นชั่วโมงเลย แม่งโคตรจะเสียเวลา แล้วลุงรู้ไหมว่าลุงควรแก้ปัญหายังไง ไม่รู้เลย แล้วลุงควรทำไงดีอะ ไม่ทัน1 ชั่วโมงแน่ๆเลย นี่ไงเนื้อบด ทีหลังลุงก็ไปหาซื้อที่ช้อปปิ้งมอลล์นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่ครั้งนี้เนี่ยข้าเสกให้ พอหลังจากปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปแช่เลยนะช่องฟิต ก็ซื้อแม่พิมพ์BURGERมาใช้แทนเลย มันเร็วดี เวลาจะทอดเนื้อก็หาซื้อกระทะที่มันใหญ่ๆกว่านี้มาหน่อย จะได้ทอดทีละหลายชิ้น โอเค งั้นมาลุยกันเกสไซแมน
One hour later.
เออ อิ่มอิ่มอิ่ม